俺が戦っているもの、宿命です。
生きるために。
絆。ネクサス。
ถ้าจะให้พูดถึงหนึ่งในบรรดาซีรีส์อุลตร้าแมน ที่เป็นการเปลี่ยนมุมมองและรูปแบบเดิมที่มีมาในอดีตให้เปลี่ยนไป โดยจะมีทั้งโครงเรื่องที่ดูแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร รวมกับความคิดที่ว่าอุลตร้าแมนไม่จำเป็นต้องอยู่ในคนแค่คนเดียวเสมอไป ก็คงจะต้องนึกถึงอุลตร้าแมนเน็กซัสกับการสื่อถึงสายสัมพันธ์ที่ไม่รู้จบระหว่างมนุษย์กับอุลตร้าแมน ซีรีส์ที่หลายคนยังคงชื่นชอบมาจนถึงปัจจุบัน จากการมีแนวทางเป็นของตัวเองที่ชัดเจน อุลตร้าแมนเน็กซัสเป็นหนึ่งในอุลตร้าเอ็นโปรเจกต์โครงการที่ตั้งใจจะเปลี่ยนแนวความคิดเดิมๆเกี่ยวกับอุลตร้าแมน และหนึ่งในนั้นก็คือ The Movie Ultraman The Next ที่จะมีเนื้อเรื่องที่เชื่อมต่อกัน โดย Nexus จะออกฉายครั้งแรกในช่วงปี สองพันสี่ถึงสองพันห้า และถูกลดจำนวนตอนเหลือเพียง สามสิบเจ็ด ตอน เหตุผลมาจากเนื้อหาที่ไม่เป็นที่นิยมสำหรับเด็ก แต่กลับเป็นที่นิยมในผู้ที่ชื่นชอบซีรีส์เนื้อหาจริงจังมากกว่า Nexus จะถูกดำเนินเรื่องด้วยตัวละครหลักอย่างโคมงคาสกิ ที่แสดงโดยคาวาคุโบะทาคุจิ ผู้ที่ต้องผันตัวเองจากหน่วยกู้ภัย ให้กลายมาเป็นหนึ่งในทีมไนท์ไรเดอร์ของ ที แอล ที อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นเดียวกับไซโจนากิ ที่แสดงโดยยาสุเอะซาโตะ รองหัวหน้าทีมไนท์ไรเดอร์ของโคมง ผู้ที่มีความแค้นจากการที่พ่อแม่ถูกสังหารอยู่ในใจ โดยองค์กร ที แอล ที ที่ทั้งคู่สังกัดนั้น เป็นองค์กรระดับโลกที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาอย่างลับๆ หลังจากที่พวกเขาได้พบกับผู้มาเยือน ที่หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่อพยพมาจากอวกาศเมื่อหลายสิบปีก่อน โดยที่ผู้มาเยือนได้ส่งมอบเทคโนโลยีสำหรับต่อต้าน Space Beast สัตว์อสูรจากอวกาศที่พร้อมจะรุกรานดวงดาวต่างๆ ทำให้ทีมไนท์ไรเดอร์มีอาวุธและยานที่ดีกว่าเทคโนโลยีปัจจุบัน และยังสามารถกำจัด Space Beast ได้เองโดยไม่ต้องอาศัยอุลตร้าแมน แต่นั่นยังไม่รวมถึงสิ่งที่ผู้มาเยือนนำมาด้วย อย่างเครื่องจักรแห่งการลืมเลือนที่มีนามว่าเลเท สิ่งที่สามารถปิดผนึกความทรงจำของคนได้พร้อมกันทั่วโลก และถูกนำมาใช้หลังเหตุการณ์การต่อสู้ที่ชินจูกุ ระหว่าง Space Beast ตัวแรกอย่าง The One กับอุลตร้าแมนที่ถูกเรียกว่า The Next จึงเป็นเหตุผลที่ผู้คนลืมเรื่องราวของอุลตร้าแมนก่อนที่จะเกิดเรื่องราวของ Nexus ใน ห้า ปีถัดไป ในซีรีส์ของ Nexus ผู้ที่ถูกเลือกให้สามารถรวมตัวกับอุลตร้าแมนจะมีชื่อเรียกว่าดูนามิส หากต่อสู้และบาดเจ็บจะมีอาการส่งมายังดูนามิสโดยตรง ในปัจจุบันจะมีดูนามิสอยู่ทั้งหมด หก คน แต่จะมีเรื่องราวอยู่ในซีรีส์ของ Nexus แค่ ห้า คน ดูนามิสคนแรกก็คือมากิชุนิจิ อดีตนักบินกองกำลังป้องกันตัวเอง ที่ปรากฏตัวใน The Movie Ultraman The Next โดยจะเข้ารวมตัวกับ The Next ที่เป็นร่างต้นของอุลตร้าแมนโนอาและจะมีท่าพื้นฐานอย่าง Slasher ที่ใช้ตัดปีกของ The One กับท่าไม้ตายที่เรียกว่าลำแสง Evo Ray Storm จนมาในซีรีส์ของ Nexus จะเกิดดูนามิสคนที่สองที่มีชื่อว่าฮิเมยะจุน อดีตตากล้องข่าวภาคสนามที่รู้สึกผิดกับการที่ทำให้เด็กผู้หญิงที่เป็นห่วงเขาต้องตายในสนามรบและมักจะคิดว่าการถูกเลือกให้เป็นดูนามิสคือการลงโทษให้ชดใช้ด้วยการต่อสู้ที่มีความเจ็บปวด โดยร่างของอุลตร้าแมนที่รวมตัวกับฮิเมยะจะเป็นร่างของเน็กซัสที่เกิดจากการปรับตัวเข้ากับโลกของอุลตร้าแมนโนอาและจะแปลงร่างได้เมื่ออีโวทัสเตอร์เปล่งประกาย ร่างสีเงินของเน็กซัสจะมีชื่อเรียกว่าอองฟองท่าประจำตัวในร่างนี้คือคอร์สเรสตอมที่เหมือนกับลักษณะของอุลตร้าแมนทั่วไป และสามารถกระตุ้นพลังแฝงที่อยู่ในร่างด้วยคอไฟนอล แต่เมื่อต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่จัดการได้ยากขึ้นฮิเมยะก็จะเปลี่ยนเป็นฟอร์มจูเนสที่มีลวดลายสีแดง ในร่างนี้จะมีจุดเด่นในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Meta Field ที่เป็นการส่งอีกฝ่ายไปยังมิติที่เน็กซัสจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ และมีข้อดีคือการต่อสู้จะไม่เกิดความเสียหายกับโลกภายนอกในร่างนี้ท่าไม้ตายก็คือโอเวอร์เรสตอมที่สามารถเปลี่ยนอีกฝ่ายให้สลายกลายเป็นอนุภาค เมื่อฮิเมยะไม่สามารถต่อสู้ได้อีกดูนามิสคนที่สามก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เขาก็คือเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าเซนจูเรนวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดจากโครงการโพมิทิอุส หนึ่งในผู้ที่เกิดจากการทดลองตัดแต่งพันธุกรรมให้สมบูรณ์แบบ แต่ก็เกิดผลข้างเคียงที่สามารถทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิต นอกจากร่างพื้นฐานของเน็กซัสที่จะเหมือนกับฮิเมยะ ลักษณะนิสัยของเรนทำให้เกิดร่างจูเนสบลูที่มีสีน้ำเงินขึ้นมา ซึ่งในร่างนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่ความว่องไวและโจมตีเฉียบพลัน ท่าประจำตัวจะถูกยิงจาก Arrow Arm ที่แขนขวาในท่าที่ถูกเรียกว่า Arrow Ray Storm ที่สามารถพัฒนาให้ยิงดาบแสงที่มีความรุนแรงมากกว่าออกไปได้ ส่วนดูนามิสคนที่สี่ต่อจากเรนก็คือไซโจนากิ ที่ยังไม่ทันได้สู้ด้วยร่างของเน็กซัสก็โดนแย่งชิงพลังงานไปก่อน ทำให้ผู้ที่เติบโตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณอย่างโคมงรับหน้าที่เป็นดูนามิสคนสุดท้ายของเรื่อง และสามารถเปลี่ยนได้ทุกร่างเหมือนกับเรนและฮิเมยะรวมถึงร่างดั้งเดิมของเน็กซัสที่เรียกว่าโนอาที่ถือว่ามีระดับพลังสูงสุดในเรื่องและจะมีสิ่งที่เรียกว่าโนอาเอจิสอยู่ด้านหลังมาพร้อมกับท่าไม้ตายที่เรียกว่าลำแสงไลนิ่งโนอาและหมัดความร้อนสูงที่เรียกว่าโนอาอินเฟอร์โน แต่ด้านตรงข้ามของเน็กซัสก็จะมีนักรบแห่งความมืดอยู่เช่นเดียวกันโดยจะอยู่ในรูปแบบของ Dark Force Dark Mephisto และ Dark Saki สำหรับเรื่องราวโดยสรุปของ Nexus จะเป็นเหตุการณ์หลังจากเกิดการต่อสู้ระหว่าง The Next กับ The One Space Beast ตัวแรกที่เดินทางมายังโลกในปี สองพันสี่ จนเวลาผ่านไป ห้า ปี Beast ตัวใหม่ๆก็เริ่มออกล่ามนุษย์บ่อยขึ้น จนทำให้องค์กร ที แอล ที ที่มีอยู่รอบโลกจัดตั้งฐานทัพและสร้างทีมไนท์ไรเดอร์ให้ออกไปจัดการด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สามารถหลบสายตาคนทั่วไปเพราะเรื่อง Beast ถือเป็นความลับสุดยอดที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ส่วนโคมงคาสกิที่เดิมอยู่ในสังกัดหน่วยกู้ภัยได้รับความช่วยเหลือให้รอดพ้นจาก Beast มาได้โดยฝีมือของอุลตร้าแมน หลังจากนั้นโคมงได้ถูกดึงตัวจากสังกัดเดิมให้ไปเข้าทีมไนท์ไรเดอร์ภายใต้การควบคุมของผบ.มัตสึนากะกับเสนาธิการยูเด็กหนุ่มที่ถูกเรียกว่าอิลัสเตเตอร์จากความสามารถในการหยั่งรู้อนาคต โคมงเกิดความขัดแย้งกับนากิที่เป็นรองหัวหน้าทีมอยู่หลายครั้งโดยเฉพาะเรื่องที่นากิมองอุลตร้าแมนเป็นศัตรูแม้จะได้รับความช่วยเหลือจากอุลตร้าแมนในการต่อสู้กับบีสมาหลายครั้งแล้วก็ตาม จนพวกเขาได้รู้ว่าตัวตนของอุลตร้าแมนก็คือฮิเมยะจุน อดีตช่างภาพสำนักข่าวที่โทษว่าตัวเองทำให้เด็กสาวตายในสงคราม ผู้ที่ได้ถูกรับเลือกให้เป็นดูนามิส และต่อสู้โดยคิดว่ามันคือบทลงโทษมาโดยตลอด โคมงกับฮิเมยะต่างยอมรับซึ่งกันและกัน แต่ตัวนากิยังคงติดกับภาพในอดีต ที่คนใกล้ตัวถูกความมืดที่สิงสถิตอยู่ในร่างคนฆ่าตาย และอดีตไนท์ไรเดอร์ที่นากิยอมรับอย่างมิโซโลกิ ก็ได้เลือกที่จะรับพลังแห่งความมืดในร่างของดาร์คเมฟิสโต และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการควบคุมร่างแห่งความมืดอย่างดาร์คฟอร์สที่มีการเข้าปะทะกับเน็กซัสอยู่หลายครั้ง ซึ่งร่างที่แท้จริงของดาร์คฟอร์สก็คือแฟนของโคมงที่ตายไปแล้ว และถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อให้ความแค้นครอบงำโคมง แต่สุดท้ายโคมงก็สามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ การต่อสู้ผ่านไปหลายครั้งจนทีมไนท์ไรเดอร์ยอมรับในตัวตนของฮิเมยะ แต่ร่างกายของฮิเมยะก็ไม่สามารถรับการต่อสู้ได้อีก จนได้ต่อสู้ครั้งสุดท้ายในฐานะดูนามิส กับดาร์คเมฟิสโตมิโซโลกิ และทั้งคู่ก็ได้หายสาบสูญไป พลังของเน็กซัสจึงได้ถูกส่งต่อให้ดูนามิสคนใหม่ นั่นก็คือเด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด อย่างเซนจูเรน หนึ่งในผู้ที่ถูกสร้างให้มีพันธุกรรมที่สมบูรณ์แบบ จากโครงการลับที่ชื่อว่าโพรมิทิอุส เช่นเดียวกับเสนาธิการยู โดยที่เรนได้หลบหนีมาใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น หลังจากรู้ตัวว่าอยู่ได้ไม่นานจากผลข้างเคียงทางพันธุกรรม เรนได้เข้าต่อสู้ในฐานะของ Nexus Junes Blue และต่อสู้โดยเตรียมใจที่จะตายอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเรนได้พบกับโคมงและมิซุโอะหนึ่งในทีมตำรวจที่มีหน้าที่ลบความทรงจำ จนทำให้รู้สึกเริ่มมีความหมายที่จะมีชีวิตอยู่ แต่แล้ว Unknown Hand แห่งความมืดก็ได้ส่งดาร์คเมฟิสโตคนใหม่ออกมา และกำลังที่จะเอาชนะ Nexus Junes Blue ได้ มิโซโรกิที่เป็นดาร์คเมฟิสโตคนก่อนก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ หลังจากที่ความคิดของเขาได้เปลี่ยนไป และได้สละชีวิตเพื่อให้เน็กซัสสามารถกำจัดมันลงได้ ในระหว่างนั้นก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของเลเทกับหัวหน้าทีมไนท์ไรเดอร์ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์เปลี่ยนความทรงจำของคนทั้งโลกเมื่อ ห้า ปีก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้มาเยือนจากอวกาศได้มอบเอาไว้ให้ และมั่นใจว่าจะต้องมีผู้ที่แทรกซึมเข้ามาในหน่วยของ ที แอล ที อย่างแน่นอน เรนได้ถูก ที แอล ที จับตัวไปหลังจากการต่อสู้กับบีสที่ใจกลางเมือง เพื่อหวังจะเอาความลับพลังของอุลตร้าแมนมาใช้เอง ไนท์ไรเดอร์ตัดสินใจขัดคำสั่งช่วยเรนออกมา และเรนยังได้รับคำแนะนำจากนากิว่าให้สู้เพื่ออยู่ต่อไป ทำให้รูปแบบการต่อสู้ใหม่ของเรนประสานกับทีมไนท์ไรเดอร์จนสามารถกำจัดบีสได้พร้อมกันสองตัว แม้เรนจะได้รับคำเตือนจากเสนาธิการอยู่ ว่าห้ามแปลงร่างต่อสู้อีกจนกว่าจะได้ยารักษา แต่เรนก็ได้เลือกเผชิญหน้ากับบีสที่แข็งแกร่งที่สุด สิ่งที่รวมความสามารถของบีสทุกตัวเข้าด้วยกันอย่างอิสมาเอล และยังสามารถเอาชนะมันได้ด้วยแอโรเรสตอม หลังจากที่เรนไม่สามารถต่อสู้ได้อีก ความเป็นดูนามิสก็ได้ถูกส่งต่อให้กับนากิ ซึ่งตรงกับแผนที่วางไว้ สิบแปด ปีก่อนของดาร์คซากิ ผู้ที่ได้เข้าสิงร่างของนักวิจัยคนหนึ่ง และได้ฆ่าพ่อแม่ของนากิเพื่อผลักดันให้เกิดความแค้น ต่อด้วยการแฝงตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกไนท์ไรเดอร์อย่างอิชิโบริ เพื่อดูความเกลียดชังที่เติบโตขึ้นของนากิ และส่งบีสไปใจกลางเมืองเพื่อให้ผู้คนเกิดความหวาดกลัว จนมันมีพลังพร้อมที่จะสร้างร่างกายตัวเองขึ้นมาจากเลเท ดาร์คซากิลงไปหาเลเทที่ชั้นล่างสุดของ ที แอล ที โดยที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้ เพราะว่าเลเทได้ถูกสร้างขึ้นมาจากบางส่วนของมัน นากิรู้สึกโกรธหลังจากที่ได้รู้ว่าตัวเองถูกใช้เป็นเครื่องมือ นากิจึงหลงกลแผนของมันและแปลงร่างเป็นเน็กซัส พลังงานแห่งความกลัวที่อยู่ในเลเทได้เชื่อมต่อกับความเกลียดชังที่อยู่ในร่างของเน็กซัสทำให้พลังงานแห่งแสงสว่างได้ถูกเปลี่ยนเป็นความมืด ดาร์คซากิได้พลังจนคืนร่างและปรากฏตัวที่ใจกลางเมือง พร้อมกับเหล่าบีสที่ออกอาละวาดไปทั่วโลก โคมงพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนากิ และใช้คำพูดเตือนสติจนสามารถหลุดออกมาจากความมืดได้ แต่แล้วอีโวทัสเตอร์ในมือของโคมงก็ได้ส่องแสงออกมา นากิเชื่อมั่นในตัวของโคมง โคมงได้เข้าถึงสายสัมพันธ์และแปลงร่างเป็นเน็กซัสครั้งแรก ในฐานะของดูนามิสคนที่ห้า โคมงได้ใช้ทั้งร่างจูเนสและจูเนสบลูในการต่อสู้กับซากิ แต่ท่าไม้ตายของทั้งสองร่างก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ ผู้คนที่เคยถูกอุลตร้าแมนช่วยเหลือจากบีสในเหตุการณ์ที่ปะทะกันในใจกลางเมือง ต่างส่งกำลังใจให้อุลตร้าแมนที่กำลังต้านพลังของซากิ ในที่สุดเน็กซัสก็ได้กลับมาคืนสู่ร่างอุลตร้าแมนโนอา ผู้ที่มีพลังเหนือกว่าดาร์คซากิโดยสิ้นเชิง ก่อนจะใช้หมัดใส่ซากิจนทะลุชั้นบรรยากาศ และใช้ไลนิ่งโนอาทำลายซากิให้สูญหายไปตลอดกาล หลังเหตุการณ์ได้จบลง ก็ไม่มีการปิดบังความจริงต่างๆกับผู้คนอีกแล้ว เช่นเดียวกับเหล่าไนท์ไรเดอร์ที่ยังคงปกป้องทุกคนจากบีสต่อไป แต่แล้วใน สาม ปีถัดไป ความสงบสุขก็ได้หยุดลงอีกครั้ง จากมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดที่มีพลังเหนือกว่าดาร์คซากิ มันก็คือศัตรูที่มีชื่อว่าดาร์คลูซิเฟอร์ ทำให้โคมงและนากิต้องมารวมตัวกันในฐานะดูนามิส และกลายร่างเป็นโนอาอีกครั้งเพื่อตัดสินกับดาร์คลูซิเฟอร์ ถัดมาในซีรีส์ของอุลตร้าแมน X ก็ได้มีการถือกำเนิดของดูนามิสคนที่ หก ขึ้นมา ในร่างของทาชิบานะซายุริ รองกัปตันของทีมซีโอ ในบางมุมเราสามารถมองว่าเน็กซัสถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้ถูกมองว่าเป็นอีกด้านของอุลตร้าแมนคอสมอส เพราะว่าเน็กซัสยิ่งต่อสู้และเผชิญกับอุปสรรคมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีความเข้มแข็งที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และดูนามิสทุกคนต่างเลือกจะต่อสู้ด้วยความตั้งใจของตัวเอง ซีรีส์ของ Nexus ได้แสดงให้เห็นว่า ตัวละครที่จะขับเคลื่อนเนื้อเรื่องสามารถเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่อุลตร้าแมน เพราะมนุษย์ธรรมดาที่เติบโตขึ้นในแง่ของความคิดและจิตวิญญาณ ก็คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง หลังจากที่ได้เห็นโคมงแปลงร่างในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ซึ่งตีความได้ว่า Nexus ได้ยอมรับในตัวของโคมง เรายังคงได้เห็น Nexus ใน The Movie อุลตร้าแมนกิงกะ รวมถึงในอุลตร้าแมน X ส่วนในร่างของโนอาจะมีการมอบ Ultimate Aegis ให้กับซีโร่ในการรับมือกับเบเลียล และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของอุลตร้าแมนเน็กซัสชอบส่วนไหนในซีรีส์ของ Nexus ก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ JEEDJARD Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ